เดี๋ยวคันเร่งข้างแล้วทางคุณ <laughs> คันเร่งข้าง <laughs> เอาไว้ไหม ไอ้ตั้ง ไอ้ตั้ง บ่ขึ้น ปิดล็อกให้แล้วเนี่ยนั่นปิดล็อกล้น
ต้องมีขึ้นอยู่วะ ต้องมีขึ้นอยู่ไหนอ่ะ มันโหดปวด เขาได้หลาย แค่ไหนดิ อันแขนกลางเขาครับมันไม่ได้บอก อันแขนกลางเขาจะจับได้ไหม เอา
ครับผมลองอีกรอบ บ่ขึ้นบ่ขึ้น บ่ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้ว มันจุ่มมันยุ่มไปเบิดเลยครับไปอย่างนี้ ยุ่มไปเบิดพื้นเลยบัดนี้ โอ้ยตาย ถอดหาง ถอดหางแล้วครับบัดนี้ อ๋อคนจะถอดหางดึงครับ จะถอดหางจักสิขึ้นบ่ขึ้นเนี่ยนี่ คือบ่ถอดส่งน้ำ <laughs> บอกแล้วว่าให้ถอดส่งน้ำ ถอดหางครับบัดนี้
มีไหมมีไหนว่างบ่ ย่อบ้างย่อบ้างดู ได้ปะ
โอ้ถอดหางก็บ่ได้แล้วมันลงเลิกคักระบาด งานเข่าแล้วครับ หนักกว่าเดิมอีก อ่ะ รอให้เพิ่นถอดหางได้กันนะครับผม เอาครับผมทำการถอดหางออกแล้วลองมึงกันนะมันจะขึ้นบ่บาด
อย่าทายเห็นเด้อเดี๋ยวท่านแม่เห็นท่านแม่สิส่งกิ้ว
ท่านแม่ส่งกิ้วท่านแม่และท่านเมีย <laughs> โอ้เนี้ยลงนะล่างน้ำคว้างเลย ไป ไปแล้วไปแล้ว กระแทกแน่กระแทก เออ คันเร่งข้างอีกแล้ววะทางคนโอ้ก็ปตา108คันเร่งขึ้นมาข้างวะ ย่นโซ่เขาอีกเป็นยังเสีย โอ้ มึงเนี่ยนี่แหละเขาเอิ้นดินสมอง บ่ขึ้นครับ กล คำค่ะคำเนี่ยโอ้ย ลงมาบ่ได้แล้วนี่เนาะ เอาครับผมลองมึงอีกรอบที่3แต่เว้นสิตกดินแล้ว ต้องฟ้าวๆจักหน่อย ขึ้นเด้อ โอ้ย โอ้เกือบบ่ขึ้น108สาหัส สาหัสมันยมไปเบิดเลย
เงียบเงียบเงียบไปเรื่อยๆเลย
มันสะเทือนไปเบิดเลยเด้อ โอ้ย บ่ขั้นนั้นขั้น108ค่าก่อนซึมหัน มันจะไปแล้วของหันเห็นไหม เนาะโอ้ยยังอยู่อยู่เว้ย
ว่ามันจะขึ้นกับว่าขึ้นเลย
เออ
ทำไมมันหมุนยืนดีๆมันจะขึ้นแล้วฟันนี่
แม่นครับ มันไหลลงห้องก่อน เมื่อย จะทำยังไงต่อ นี่มันอยู่ทาเนี่ยมันดึงขึ้นยากอยู่ครับ
เพราะว่าล้อหลังมันเล่นหน้ามันลอยหลังล้อหลังมันลอยลงถึงเลย
หางก็ถอดแล้วก็ยังบ่ขึ้นอยู่ มันยับไปไกลเติบแล้วครับแต่ว่าอยู่นี่คือมันลงลึกกว่าเก่าอยู่นี่ ยับไปแต่ว่าหากลงลึกกว่าเก่า หนามันเบาครับรถอันนี้ 7610S นี่หนาเบาครับ เวลาลมมันจะลมทานี่ตลอด เอาครับผมเดี๋ยวมาเมืองรอบที่4จะขึ้นบ่นี่ ของการถอดหางนี่ ขอให้ขึ้นครับ มันคำแล้ว โอ้ก็เล่งข้างอย่างไรทางคุณ ยับไปแล้วครับมันจะขึ้นแล้วเนี่ย108ก็เล่งข้างก่อน นะครับย่นโซ่เขาอีกหน่อย มันไปเดี๋ยวหันคันเร่งข้างอีกก่อน คันเร่ง108ก็มาข้างแล้ว
มองเปลี่ยนไปเลย แข็งอะไรอยู่ทั้งจุด
อะไรก่อน
มองดินแข็งๆจังหน่อยจังดอกไม่เป็นไร แข็งให้ มันดึงเสียงเอาไว้สิเลย มันบ่ได้มันขึ้นกันเลย
เอาครับเดี๋ยวถ่าเพิ่นย่นโซ่เขาอีกจักหน่อยก่อน ยับไปไกลเติบแล้วครับ คิดว่าน่าจะขึ้นนะ รอบนี้ ถ้าว่ามียังผิดพลาด เอา
ตัวรถบ่
โซ่108รุด เอาคำแล้วครับคำแล้วตะเวนตกดินแล้ว คันนี้ก็ยังไม่ให้เราขึ้นอยู่ คันนี้ก็ยังอยู่ คือเก่า ไปจ้างแมคโครเขาเจ้ากับมาครับ เขาเจ้าว่ายางเขามาประเดี๋ยวมันลมมาสั่น เอาลองมึงครับอีกจักยก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยับไปหลายแล้วครับ แต่ว่าเขาล่มไปคือเก่าบ่ไม่ขึ้นเลย เอาครับลองมาอีก เทื่อที่เท่าใดแล้วบุนี่ จำไม่ได้แล้ว เอาขนาดมันไม่ได้บล็อกบ่ ฮะ บ่ได้เหยียบกันฟรีบ่ โอ้บ่ได้ครับสุดหล่อทางพี่ พอเถอะ <laughs> ไม่ได้แล้วล่ะ สุดหล่อล่ะ พี่เขาว่าคางมันลงหมดหรอก จำล้อเนาะมื้อนี้คือ บ่ขึ้นหรอกครับ ทำแล้ว